สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันกลับมาอัปเดตข่าวกับคนบ้าบอล ในคลิปนี้ครับมีข่าวมาอัปเดตอยู่ 2 เรื่องนะฮะ เริ่มจากข่าวแรกที่จะมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับธีรศิลป์แดงดาเตรียมตรวจร่างกาย 8 มกราคมก่อนซ้อมมื้อแรกวีคหน้า มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพ้นการกักตัว 14 วัน ก่อนจะเริ่มซ้อมอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า และชูเสื้อเปิดตัวทีม บีจี ปทุมวันอย่างเป็นทางการสำหรับธีรศิลป์แดงดาถือเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางการค้าแข้งจนถูกยกย่องให้เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในเมืองไทย เคยพา SG เมืองทองยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีก 4 สมัย 2009 2010 2012 และ 2016 และคว้าดาวซัลโว 1 สมัยในปี 2012 นอกจากนั้น มุ้ยยังมีโอกาสได้ไปฝึกซ้อมที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และแอตเลติโกมาดริดที่สเปน รวมถึงอัลเมเรีย สมัยที่อยู่ลาลิกาสเปนเมื่อปี 2014 แอดมินบอกได้เลยว่า บีจี ปีนี้เสริมสุดจริงๆ เตรียมลุย AFC ปีหน้า ไปต่อกันเลยนะครับที่ข่าวที่ 2 ธีราทรบุญมาทันชนะโหวตลูกยิงยอดเยี่ยมศึก AFC Champions League 2020 อุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดังแห่งศึกฟุตบอลเจลีก 1 ของประเทศญี่ปุ่น ชนะโหวตคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย รายการ AFC Champions League 2020 หลังจากตะบันประตูสุดงามใส่ชุนบุฮุนไดมอเตอร์ทีมดังจากฟุตบอลเคลีกประเทศเกาหลีใต้ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 AFC Champions League 2020 ซึ่งภายหลังการปิดโหวตผลปรากฏว่าลูกยิงของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันได้รับการโหวตชนะขาดลอยโดยคิดเป็น 4.75% สุดท้ายนี้แอดมินฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ